สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลังสื่อครูนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนการดาวน์โหลด การดาวน์โหลดปกวิดีโอที่ผมได้แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ บางท่านอาจจะดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการดาวน์โหลด นะครับ ซึ่งทุกคลิปที่ผมทำมาเนี่ยมันจะมีลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับดาวน์โหลดปก จะมีขนาดไฟล์ เอ สี่ แล้วก็ ไฟล์สำหรับทำ PowerPoint พวกเอาไปประเมินวิทยาฐานะหรือว่า งานเกษียณอะไรประมาณนี้นะครับ
Okay.
ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ เป็น ไม่มีลิขสิทธิ์ครับผม ก็ทำมาแชร์กัน นะครับ อำนวยความสะดวกให้กับ คนที่ หาสื่อทำยากนะครับ บางทีมันก็เสียเงินเยอะนะครับ ในการไปจ้างเขามาทำเราทำเองดีกว่าครับ มันก็ประหยัด ประหยัดเยอะนะครับ โอเคครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเข้าไปคลิปตัวอย่างแล้วกัน นะเข้ามาคลิปนี้นะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดปก มันจะเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีความละเอียดสูงนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยดาวน์โหลดปกได้ที่นี่ กดไปหนึ่งครั้งครับ กดหนึ่งครั้งครับ ปั๊บ รอสักครู่ครับ ก็จะขึ้นลิงก์อันนี้ขึ้นมาครับ บางคน ไม่เคยดาวน์โหลดพวกโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะงงๆหน่อยนะครับ เราคลิกตรงนี้ครับ กดข้าม โอเค มันจะเด้งลิงก์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดอนุญาต ปั๊บ หนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่ให้มัน โหลดเสร็จ มันก็จะลิงก์มายัง เว็บนะครับ ที่เก็บไฟล์ไว้ pop-up พวกนี้เราสามารถ ปิดการแจ้งเตือนได้นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเค มันจะขึ้นมา หลายอันแบบนี้นะครับ ให้เราเลือก ว่าเราต้องการอันไหน หรือบางคนแบบว่าอยากได้หมดเลยก็เอาไปเลยนะครับ ก็ ดาวน์โหลดเลยครับเนี่ย กดดาวน์โหลดแบบมาตรฐานหรือว่าเป็น เป็นซิปก็ได้นะครับ กดดาวน์โหลด หนึ่งครั้งนะครับ โอเค มันกำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ ไฟล์ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ มาละ ได้แล้วครับ ง่ายมากเลยครับการดาวน์โหลด นี่ได้มาแล้วครับปก อันนี้จะเป็นขนาดของ เอ สี่ นะครับ มันก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเป็นแบบว่า PowerPoint นะครับ มันก็จะมีไฟล์อีก ผมแยกเป็น เอ สี่ กับขนาดของ PowerPoint เอาไว้นะครับ หรือว่าใครจะเอาไปต่อยอดในการทำคลิปวิดีโอก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียด ไฟล์ละเอียดมากครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเนี่ยคลิกตรงจุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ คลิกปั๊บเราก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแบบมาตรฐานก็คือดาวน์โหลดแบบธรรมดานั่นเองนะครับ กดหนึ่งครั้ง รอสักครู่ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราเปิดดูซิว่ามันได้ไหม นี่มาแล้วนะครับ สามารถเอาไปใส่ PowerPoint ได้นะครับ เอาไปทำเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ เป็นพวกเอาไปประเมินวิทยาฐานะอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่างานเกษียณ แล้วแต่ แล้วแต่งานที่ท่านได้รับมา หรือว่างานของท่านก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ วิธีการดาวน์โหลด ภาพที่ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมทำผมทำทุกวันหรือว่าบางทีก็บางทีมันว่างก็ทำครับ ไม่ว่างก็บางทีก็อีกสองวันสามวันก็ทำคลิปหนึ่งออกมานะครับ ก็คลิปคลิปที่ทำมาก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำให้เป็นวิทยาทานนะครับ ให้ทุกคนได้เอาไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับ ขอบคุณครับ